ครับ สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการรถไฟนี้มีความรู้ วันนี้พวกเรามาจัด เก้า อันดับประเทศที่น่าอยู่หลังเกษียณ อันดับที่หนึ่งได้แก่ ประเทศโปรตุเกส อันดับสองได้แก่ ประเทศเม็กซิโก อันดับสามได้แก่ ประเทศปานามา อันดับสี่ได้แก่ ประเทศเอกวาดอร์ อันดับห้าได้แก่ ประเทศคอสตาริกา อันดับหกได้แก่ ประเทศสเปน อันดับที่เจ็ด ประเทศกรีซ และอันดับแปดได้แก่ ประเทศฝรั่งเศส และอันดับที่เก้ามีสองประเทศได้แก่ ประเทศไทย ประเทศอิตาลี ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ให้แอดมินทำคลิปต่อด้วยนะครับ